ได้ของขวัญปีใหม่ ได้ของขวัญปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ แกะไม่ออก ไม่ใช่ ตื่นเต้น แกะของขวัญปีใหม่
มันยาวไว้เปล่า
แกะไม่ออก อ๋อ ออกแล้ว ปิดไฟด้วยเหรอ่ะ โอ้ยแน่นอนเลย
เหมือนกันเปล่า
ของขวัญปีใหม่
จ่ายตังค์มาก่อน หาของขวัญ
ของขวัญปีใหม่ รองเท้า
เหมือนกันเปล่า
เออ
ที่ใจมา
ใส่ไม่ได้เสร็จยาวอ่ะ
พอดี
พอยัง
ครับผมทางขวัญ